ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ว้าแดงรู้ไม่รอดแน่ กองทัพไทยดุไม่พัก รีบจัดประชุมลับภายในเรียกผู้นำทัพว้าเหนือใต้ฝั่งติดประเทศไทยเข้ารับทราบแผนใหม่ กำลังเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองกันอย่างมากค่ะนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของว้าแดงที่ได้มีการจัดประชุมโดยการเรียกแม่ทัพทุกส่วนเข้ามาหารือค่ะ ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏที่หน้าจอด้านล่างเอาไว้ด้วยนะคะ ซึ่งอ้นจะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันที่ทาง The Critics และก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะ ไปติดตามกันเยอะๆนะคะ สืบเนื่องมาจากกรณีที่ทางกองทัพนะคะเคลื่อนไหวปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังค่ะ โดยเฉพาะกองทัพภาคที่ 3 ที่มีหน้าที่ โดยเฉพาะในการดูแลพื้นที่ชายแดนฝั่งไทยพม่านะคะ แต่ว่าการปราบนี้ไม่ใช่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ซวยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยที่มีขบวนการค้ายาเสพติดเป็นหลักก็พลอยซวยไปด้วยค่ะ เพราะว่ากองทัพภาคที่ 3 ก็ปราบจริงจัง โดยตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 67 ถึงปัจจุบันนะคะ ทางหน่วยเนี่ยก็สามารถสกัดยาเสพติดเอาไว้ได้ 152 ครั้งค่ะ จับกุมผู้ต้องหาได้ 165 คน ตรวจยาบ้าได้ 63,624,400 เม็ดค่ะ เฮโรอีน 140 กรัม ไอซ์ 5,301 กิโลกรัม ฝิ่น 1.1 กิโลกรัม และคีตามีน 235 กิโลกรัม จากการปะทะกับเจ้าหน้าที่จำนวน 20 ครั้ง กลุ่มขบวนการเสียชีวิต 8 ศพ ซึ่งหากยาเสพติดที่ตรวจยึดได้ดังกล่าวนะคะ ถูกลำเลียงเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจจากมูลค่าของยาเสพติดนะคะ ที่จำหน่ายเนี่ยก็จะสูงถึง 15,224 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็เรียกได้ว่าเงินก้อนมหาศาลละค่ะของว้าแดงเนี่ยโดนละลายหายไปหมดเลยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 68 ที่ผ่านมาค่ะ ก็มีรายงานนะคะจากเพจข่าวสาธารณะมองการเมืองพม่าค่ะ เขาโพสต์การประชุมแบบผิดสังเกตของ UWSA หรือสหรัฐว้าค่ะ มีรายละเอียดบอกว่ากองทัพสหรัฐว้าเนี่ยและพรรคสหภาพว้านะคะ UWSA กับ UWSP ค่ะเนี่ยเขาได้จัดประชุมใหญ่สรุปงานประจำปี 2024 กันค่ะที่เมืองปางซาง ซึ่งเป็นฐานบัญชาการหลักของกองทัพว้านะคะ โดยการประชุมเนี่ยก็ใช้เวลาทั้งหมด 5 วันค่ะ แล้วก็สามารถกำหนดแนวทางออกมาได้ 9 ข้อนะคะสำหรับอนาคตตามรายงานของ WSTV นะคะเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ค่ะ การประชุมครั้งนี้นะคะก็มีการทบทวนผลงานที่ดำเนินการแล้วเสร็จนะคะในปี 2024 แล้วก็วางแผนค่ะสำหรับปี 2025 ด้วยนะคะ โดยพาวไอคันรองประธานคณะกรรมการกลางได้นำเสนอรายงานอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่ง9นโยบายหลักที่กำหนดสำหรับในปี 2025 นี้นะคะ ก็คือข้อ 1 ปฏิรูประบบการเมืองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ 2. เปิดเมืองแร่ในเมืองบางไทรอีกครั้งหนึ่ง 3. จัดการกับธุรกิจผิดกฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพ 4. เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ 5. ขยายการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานธรรมชาติ 6. พัฒนาเศรษฐกิจผ่านระเบียงเศรษฐกิจจีนเมียนมา 7. ส่งเสริมภาคเกษตรกรรมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร 8. ปฏิรูประบบการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ 9. ลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านสาธารณสุข เปาไอ้คำเน้นย้ำนะคะว่าแม้ว่าปี 2025 เนี่ยจะเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ว่าพรรคและประชาชนก็จะร่วมมือกันสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งขึ้น การประชุมครั้งนี้นะคะก็จัดขึ้น 6-10 กุมภาพันธ์ค่ะ ที่หอประชุมประชาชนในเมืองปางซางนะคะ ซึ่งก็เป็นศูนย์กลางอำนาจของ UWSA เลยทีเดียว มีบุคคลสำคัญเข้าร่วมนะคะ เช่น เปาเยียแซงนะคะ เป็นหัวหน้าของกองทัพ UWSA ค่ะ จ๊อกชงตันนะคะ รองผู้บัญชาการกองทัพ เปาเยรินค่ะ หัวหน้าฝ่ายการเงิน ตะสามโรงนะคะ รองผู้บัญชาการกองทัพภาค 171 เศร้าซางเปาค่ะ หัวหน้าฝ่ายก่อสร้างนะคะ หลีตันเปา ผู้บัญชาการกองทัพภาค 171 ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีตัวแทนจากพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคใต้ของรัฐว้าค่ะมาเข้าร่วมประชุมด้วยเมืองปางซางเนี่ยนะคุณผู้ชมถือว่าเป็นศูนย์กลางอำนาจของ UWSA ค่ะ ใช้เป็นฐานบัญชาการหลักทางทหาร แล้วก็เป็นที่ตั้งของรัฐบาลว้านะคะ ซึ่งปกครองตนเองโดยไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลเมียนมาค่ะ การประชุมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเวทีสำคัญในการกำหนดทิศทางของรัฐว้าในปีต่อไปค่ะ นี่เรียกได้ว่าเป็นการขยับตัวของกองกำลังว้าอย่างเป็นทางการนะคะ เพื่อปรับยุทธศาสตร์ต่างๆ ให้น่าสนใจตรงข้อที่ 4 นะคะ ที่บอกว่าเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะคะก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยนี่แหละค่ะ ที่ตอนนี้ก็กำลังมีความบาดหมางกันอย่างรุนแรง ระหว่างกองทัพทั้งสองฝั่งค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ